VNEW ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บำรุงและฟื้นฟูร่างกาย เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยบ่อย มีอาการอักเสบ ภูมิคุ้มกันไม่ดี ปวดข้อต่อ ปวดกล้ามเนื้อ หรือผู้ที่ต้องการพักฟื้นหลังจากอาการเจ็บป่วย จากอุบัติเหตุ หรือจากการผ่าตัดต่างๆ ช่วยให้กระบวนการฟื้นตัวของร่างกายดีและเร็วขึ้น ส่งเสริมสุขภาพด้วยสารสกัดที่ทรงคุณค่า และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อสุขภาพที่ดีจากภายใน ให้ทุกย่างก้าวของชีวิตเป็นไปได้อย่างราบรื่น ด้วยเทคโนโลยี Nano Particle Absorption Technology เทคโนโลยีการนำส่งและดูดซึมสารขั้นสูง ที่เป็นเอกสิทธิ์ของ VONCE ที่แรกและที่เดียวในโลก ด้วยอนุภาคขนาดเล็กระดับนาโนเทคโนโลยี และลักษณะของสารที่อยู่ในไลโปโซม ที่มีลักษณะเป็นฟองสองชั้น ปกป้องคุณค่าของสารสำคัญได้อย่างดีที่สุด เพื่อมอบผลลัพธ์ของการดูดซึม ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับร่างกาย คุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ VNEW เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทำให้เซลล์ในร่างกายแข็งแรงมากขึ้น ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกร่างกาย และลดอาการปวด บวม แดง ร้อน ซึ่งเป็นสัญญาณของการอักเสบ ที่สามารถก่อให้เกิดโรคร้ายในอนาคตได้ ส่วนประกอบสำคัญภายในผลิตภัณฑ์ VNEW อย่างแรกเลยคือ ผงขมิ้นชันและน้ำมันขมิ้นชันสกัดเย็น ซึ่งทรงคุณค่าไปด้วยการลดการอักเสบในร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ส่งเสริมการทำงานของระบบหัวใจและหลอดเลือด เห็ดชิตาเกะช่วยบำรุงระบบภูมิคุ้มกัน บำรุงระบบเม็ดเลือดขาว ทำให้ร่างกายสามารถต่อต้านสารอนุมูลอิสระที่จะก่อให้เกิดโรคร้ายในอนาคต น้ำมันซีบัคทอนอุดมไปด้วยวิตามินซี สามารถต่อต้านสารอนุมูลอิสระ และบำรุงระบบภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าการกินส้มถึง 15 เท่า และยังช่วยบำรุงหลอดเลือดให้แข็งแรง และควบคุมความดันโลหิต และสารตัวสุดท้ายคือเลสเวอราทรอลที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัยและทำให้เซลล์ในร่างกายแข็งแรงและมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้น วิธีการทานผลิตภัณฑ์ VNEW ทานวันละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 เม็ด ก่อนหรือหลังอาหารเช้าและเย็น เพียงเท่านี้การมีสุขภาพที่ดีก็จะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปด้วย VNEW